เรามาดูวิธีการเข้าทำงานในโปรแกรม BookMark กันนะครับ เมื่ออาจารย์ลงโปรแกรมแล้วปรากฏรูปโปรแกรม BookMark ขึ้นมาก็ ตัวนี้แหละนะครับที่เราจะใช้เข้าไปทำงานกัน ก็มาตรวจสอบ ไดรฟ์ที่ Handy Drive อยู่นะครับดับเบิลคลิกที่ My Computer นะครับ อาจารย์ก็จะเจอไดรฟ์ของ Handy Drive ในเครื่องนี้เป็นไดรฟ์ G ก็เราก็จะใช้ G นะครับ ส่วนในเครื่องของอาจารย์ถ้าเป็นไดรฟ์ E ไดรฟ์ L อาจารย์ก็ต้องใช้ตามนั้นนะครับ ดับเบิลคลิกเข้ามาปุ๊บจะเจอฐานข้อมูลนะครับ ในนี้มีครูอยู่ 2 คน ของอาจารย์รหัสอะไรก็เลือกเอา เดี๋ยวผมจะใช้ของ T213 นะครับ คลิกเข้ามาก็จะพบชื่อ อันนี้เป็นของอาจารย์ธนิตทีนะครับ มีรหัสอยู่ 3 รหัส ตัวนี้เป็นฐานข้อมูลนะครับ พอได้ปุ๊บก็จดไว้นะครับ ได้ G T213 นะครับ มาดับเบิลคลิก ที่โปรแกรม BookMark นะครับ เข้ามาเปลี่ยนตัวนี้นะครับ ตรงเส้นทางฐานข้อมูลนี้นะครับ ใส่ใหม่นะครับ เป็นได G T213 นะครับ ถ้าอาจารย์คลิกถูกนะครับ พอกดตัวรหัสวิชา รหัสวิชาของอาจารย์จะปรากฏขึ้นมานะครับ ก็เลือกเอานะครับ ผมลองเข้าตัวนี้ให้ดูนะครับ นะครับอาจารย์สังเกตว่าข้างบนเปลี่ยนหมดเลยนะครับ กลายไปเป็นม.ต้นม.1 ปี 55 นะครับ อาจารย์ทำเท่านี้นะครับ แล้วก็มาคลิกถูก รหัสผ่านไม่ต้องใส่นะครับ ตรงนี้ไม่ต้องใส่ ก็จะมีข้อความตอบรับขึ้นมา ก็ตอบโอเค นะครับ เพียงเท่านี้เราก็จะเข้าไปทำงานในโปรแกรม BookMark ได้แล้วนะครับ